กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมบูในรายการบูคงเกมทีวีนะฮะ โอเคนะครับผมก็ มีน้องคนหนึ่งนะ ในไลฟ์ก็บอกว่าสอน ทำ อะไรนะ มันทำอะไรวะ มันทำอะไรวะ What the fuck? โอเคจำได้ละ นะครับผม มาสอนทำ intro แบบง่ายๆให้หน่อยผมอยากมี intro นะครับผม โอเค นะครับก็จัดไปตามที่น้องขอนะครับ มาอย่างแรกอย่างอื่นเลยก็ ต้องมีโปรแกรม King Star Star อะไรสักอย่างนี่แหละ นะครับผมในการตัดต่อนะครับผม ส่วนมากก็คงจะรู้แล้วเลย <laughs> มันก็ขึ้นอยู่ใต้คลิปผมอะทุกที่ผมก็ใส่ไว้นะครับผมโอเคทำเลย อย่างแรกก็เปิด Media Browser นะครับ Media Browser นะฮะ เปิดมาไปเอา อะไรนะภาพพื้นหลังของ intro ของคุณนะครับมาโอเคผมเอามาละโหลดมาแล้วนะครับผม โอเคหน้าตา intro ผมก็จะภาพพื้นหลังผมก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ โคตรเท่นะ นี่จะโชว์นะครับผม โคตรเท่มากนะชมตัวเองไปหรือเปล่า <laughs> นะฮะโอเคอย่างแรกก็เขียนไปเลยช่องนะก็เปิดเอาตามที่จังหวะที่คุณอยากได้นะผมว่าให้ ชื่อ intro มันขึ้นมาขนาดไหนนะครับผม โอเคขอเบาเสียงเพลงหน่อยนะครับเดี๋ยวข้างบ้านเขาด่า <laughs> โอเคผมมันจะมีขั้นอยู่แล้วเนาะ ก็คงไม่ต้องอะไรกันมากนะครับ ให้เรากดมาตรงนี้โอเคเพิ่ม จะใส่ ชื่อแนวผมลงไปนะครับ โอเค G โอเคเลย TV เรียบร้อยนะฮะ โอเคก็ผมก็จะปรับขนาด เอาขนาดนี้แล้วกันนะ ผมชอบสีแดงเฮ้ยสีเขียวผมก็ใส่สีเขียวไปนะ ส่วนมากผมชอบ ใช้สีเขียวมากๆนะครับผมโอเคเอามาเลยเอามานิดนึงนะครับ ก็ ตัดมันนะฮะ ตัดมันได้นะครับผมมันแบบไม่อันนี้อยู่แล้วนะ ไม่เป็นอะไรต่อ ขั้นอยู่แล้ว ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะ แต่แลดูมัน อันนี้เกินไปเนาะจืดๆเนาะ ก็ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะครับ นะฮะ ใส่เอฟเฟกต์ผมมันมีให้เลือกมากมายนะไม่ว่าจะกระพริบ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะฮะ อันนี้แม่งเป็นน้ำพุเลยโอ้โหเอาสแลกเลยนะ เนิบเนิบ ฝนตกฝนตกเยอะไป ลอยโอเค โอ้โห เอาอันนี้ก็เลยกันนะเอามันง่ายแลดูง่ายดีนะครับ โอเค นี่นะฮะ มันก็ยังจืดอยู่ดี นะฮะ เรามาทำให้มันแบบ เจ๋งๆกันดีกว่านะฮะ ถ้าใครจะทำตามก็ทำได้นะครับผมให้ มานี่นะครับปักหมุดเลยนะฮะกดตรงหมุดนี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะก็ฟังเพลงไป นะว่าเราจะให้มันกระตุกตอนไหนมั่งนะ นี่กระตุกตอนนี้ไปละ มันคงไม่กระตุกมากนะเพราะเพลงมันสั้นเกินไปนะ โอเคก็ได้ประมาณนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็ให้กดมารูปกุญแจเห็นป่ะเห็นกุญแจไหมตรงเนี้ยนี่ เนี่ยนะฮะโอเคเพิ่มวิดีโอ นะ โอเคก็จะประมาณนี้นะฮะ ให้คุณเพิ่มอันแรกอันข้างหน้าไปหน่อยก็แล้วกันนะ เพิ่มขนาดไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ฝีมือนะเพราะ มือโคตรจะนิ่งหรือนิ่งนิดนึงนะฮะ โอเค นี่ ผมก็ไม่ได้เป็นคนทำ intro อะไรเทพขนาดนั้นนะ เพราะผมก็ไม่ได้ค่อยเป็นคนทำ intro อยู่แล้วนะครับ โอเค จากนั้นก็มาเดี๋ยวดูก่อน โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะ จุดนี้เห็นจุดนี้ไหมครับก็ เห็นภาพไหมก็ประมาณนี้นะ นี่คือ เอาใหญ่ๆมาก่อนเลยปึ๊บนะฮะ แล้วก็มาตรงนี้โอเคเลื่อนไปอีกอันนึงปึ๊บเลื่อน2นะฮะ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ โอเค นี่ ฮึบมาละ นี่คือ มันจะพุ่งมาอยู่ข้างหน้านะเพราะว่าเราปรับ ให้ไอเนี่ยมันอยู่ข้างหน้ามันก็จะมาอยู่ข้างหน้าประมาณนี้นะครับผม หรือว่าเห็นว่ามันจืดอีกแล้วโอ้จืดทำยังไงก็จืด คุณก็ ใส่ ภาพไปได้นะฮะ โอเคภาพก็เอาอะไรดีวะเนี่ย เอาภาพเป็นอะไร ภาพที่ เขาวาดให้ก็แล้วกัน <laughs> อยู่ตรงไหนแล้ววะเนี่ย ไปเก็บไว้ไหนแล้วเนี่ยโอเคหาไม่เจอ ไม่น่าเจออยู่ตรงไหนวะ <laughs> อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ไม่เจออีกแล้วนะฮะ ชอบหาของที่ตัวเองไว้ไม่เจอนะ โอเคอยู่ตรงไหนวะ ทุกทีผมว่าผมเก็บไว้ดีแล้วนะ ไม่มี ดูตรงที่ดาวน์โหลดดิ ไม่มีอีกละ โอเคหาไม่เจอนะ น่าจะหาไม่เจอไปไหนก็ไม่รู้นะมาวางไว้แล้วก็หายไปเลย มาวางไว้นั้นใช้คำว่าวางไว้นะฮะ มันไม่มี อีกแล้ว โอเคเอาภาพอื่นก็ได้เอาเป็นภาพ อะไรก็ได้นะแล้วแต่ที่คุณจะเลือกมานะครับ โอเคก็คงจะ ไม่เจอ <laughs> อยู่ไหนวะเนี่ย มันหาไม่เจอหายไปไหนวะเนี่ย ไม่เจอ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่มี ภาพหายอ้าวซวยแล้วฉัน โดนทุบแน่ๆเลย เขาอุตส่าห์ อาจจะอ๋อโอเคกลับมาได้ไม่เป็นไรตกใจนิดนึง หายไปนะครับ สามารถใส่ภาพโอเคใส่ภาพอื่นก่อนก็ได้ นะฮะเพราะหาไม่เจอนะภาพนั้น มันจะใส่เป็นภาพ โอเคเอาภาพ ที่แบบว่า สุดยอดหญิงกะหลิงชันนะฮะ ไม่เอาภาพนี้ เอาภาพที่มันใหญ่ๆหน่อย ก็เอาอันเดิมมาแหละ <laughs> แลดูใหญ่เนาะ โอเคมาอยู่ประมาณนี้นะฮะ แล้วทำให้สีมันจางๆหน่อยโอเคเอาทำจางๆให้แบบเห็นน้อยๆนะเขาจะได้ไม่โฟกัสกับภาพนะฮะ มากเกินไปนะฮะ โอเคน่าจะ คิดว่าทำพอดีว่ะ รถมาอีกแล้ว โอเค ก็จะประมาณนี้นะทุกที่มันจะมีภาพเป็นผู้ชายอยู่นะ แต่ผมไม่รู้ว่าไว้ไหนนะ นะฮะ ประมาณนี้นะครับผม มันถ้ามันยังเจิดเด็กก็หาทำเอาเองก็เลยกันนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคน่าจะประมาณนี้นะ intro ผมนะที่ผมจะทำนะ ก็ทำได้แค่นี้นะครับผมเป็นคนที่แบบ โอ้ทำยากนะ intro ก็เลยไม่ค่อยทำนะ ส่วนมากทำปกมากกว่านะปก channel นะ intro ก็ให้คนอื่นทำให้นะ <laughs> ส่วนมากน้องเขาทำให้กันนะก็ขอบคุณมากนะครับคนที่ทำมาให้นะฮะ ดูยังไงก็โอ้ฝีมือก็ดีนะ ชมตัวเองได้เนาะ โอเคเอาแบบจางๆหน่อยก็แล้วกันนี่ฮะ จางแบบเจ๋งๆอะจางแบบเจ๋งๆอะ จางเฮ้ยจางหาย ไม่มีจาง อ๋อนี่ไงเจอละ นี่เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนี่เฮ้ย เป็นไง ทุกทีมันจะ โอ้พูดไปแล้วนี่วะ โอเคแล้วนะ ก็คงจะมีประสบการณ์กันมากกว่านี้แล้วนะครับผม ก็ถ้ายังหาประสบการณ์ไม่เยอะพอก็ดูคลิปอื่นๆได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมติดกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปอื่นหรือ stream อื่นมานะครับผมและพรุ่งนี้วันจันทร์ วันพฤหัสจะไม่มี stream นะครับขอบอกไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าอันนี้กันนะครับ โอเคนะครับโอ้ติดใจเหลือเกิน <laughs> ก็คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเอามันอันนี้ไว้ดีกว่า นี่บันทึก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 แหน่ไหนๆเราก็ทำละ โอเคบ๊ายบายครับเจอกัน บายครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I throw away my faith.